เสียงเฮลิคอปเตอร์ค่ะทุกคนกำลังจะอัดวิดีโอนะคะเฮลิคอปเตอร์ก็บินมาวนๆๆนะคะเรื่องแค่นี้ไม่ใช่อุปสรรค เรารอได้นะคะใช่เราเป็นนักยูทูบเบอร์เราเป็นมืออาชีพนะมืออาชีพหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าเรารอได้เพราะเราไม่มีทางเลือก <laughs> คิดบวกให้ได้นะคะทุกคนผ่านมาแล้วนะคะ3วันผ่านไป3ปีที่เธอมาหายจากเขาว่า หลังจากมีวัคซีน สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะจากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว3วันนะคะหลังจากที่บัวได้รับวัคซีนนะคะไฟเซอร์นะคะของประเทศสวีเดนนะคะตอนนี้นะคะบัวถึงเวลาที่บัวต้องมาอัปเดตมาเล่าอาการมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะเพราะว่ามีหลังบ้านมาถามว่าได้วัคซีนอะไรอาการเป็นยังไงมีผลข้างเคียงยังไงเจ็บหรือไม่เจ็บหรือว่าตื่นเต้นยังไงนะคะเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่ได้ชมคลิปนะคะวันที่บัวไปรับวัคซีนก็ย้อนไปชมได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะบัวก็ได้เวลาที่จะมาเล่านะคะอาการผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับบัวนะคะหลังได้รับวัคซีน3วันเกิดอะไรขึ้นกับบัวนะคะก็คือว่านะคะอาการที่บัวเห็นได้ชัดๆนะคะหลังจากได้รับวัคซีนหลังจากที่บัวทานไอติมแล้วใช่ไหมคะในคลิปที่บัวปลอบใจด้วยไอติมก็คือว่าพอกลับมาถึงบ้านนะคะทุกคนบัวจะเกิดอาการร้อนๆหนาวๆเหมือนเป็นไข้แต่มันไม่ใช่เหมือนเป็นไข้อะเหมือนข้างนอกเนี่ยมันร้อนอากาศมันร้อนแต่ว่าข้างในอะมันหนาวเยือกมันสั่นอะมันรู้สึกว่าต้องห่มผ้าแต่ว่ามันร้อนมันเหงื่อแตกไงบอกไม่ถูกอาการแบบว่าครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็ง่วงนอนนะคะคือทานไอติมเสร็จนะกลับมาบ้านก็คือนอนเลยนะคะนอนแบบว่าเพลียเมื่อยไม่มีแรงนะคะคือแบบอาการแบบเหมือนเราเป็นไข้แต่เรารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นไข้เหมือนกับ มันคือผลกระทบบางอย่างที่มันบอกไม่ถูกทุกคนต้องลอง <laughs> อ้าวคืออะไรนะคืออาการแบบนี้ค่ะคืออ่อนเพลีย ง่วง เหนื่อยล้า อย่างที่2นะคะข้อ2คือแบบว่าฟุ้งซ่านมากค่ะหลังจากที่ร่างกายเราไม่ปกตินะคะอาการที่2คืออาการฟุ้งซ่านนะคะฟุ้งซ่านคิดมากเรื่อยเปื่อยหงุดหงิด โน่นนี่นั่นนะคะคือบัวไม่ยอมรับตัวเองเป็นวัยทอง วัยทองค่ะทุกคนนะก็คือไม่ใช่อย่างนั้นค่ะบัวคิดอย่างนี้ค่ะบัวมาทบทวนนะก็คือว่าหลังจากร่างกายเรานะไม่ปกติก็คือมีอะไรเข้าไปในร่างกายเรามันเกิดปฏิกิริยาขึ้นมานะคะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอาการเหนื่อยง่วงเพลียต่างๆนะคะก็ทำให้ร่างกายเรานั้นนะคะเกิดอาการหงุดหงิดนะคะอารมณ์ของเราก็ตามร่างกายเราไปด้วยนะคะก็คือคิดมากอารมณ์ฟุ้งซ่านคิดมากนะคะกังวลไปเรื่อยนะคะนี่คืออาการวัยทองค่ะทุกคนไม่ใช่เกี่ยวกับวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ อาการที่3นะคะคือเจ็บที่แผลที่เข็มฉีดยาเนี่ยค่ะจะเป็นก้อนแข็งๆแล้วก็ระบมบวมนะคะเจ็บค่ะเจ็บแบบว่านอนอยู่ข้างเดียวนะคะนอนตะแคงนะคะพอตื่นเช้ามาเนี่ยแบบยกไม่ไหวแบบปวดจริงๆค่ะนี่แหละค่ะคือมี3อาการที่บัวเห็นได้ชัดๆนะคะจากที่มากับบัวซึ่งอาการผลข้างเคียงต่างๆเหล่านี้นะคะที่บัวเล่ามาว่าเป็นอาการของบัวนะคะเพื่อนบางคนที่ไปรับวัคซีนมาที่เป็นไฟเซอร์เหมือนบัวอาจจะไม่มีอาการเหมือนบัวก็ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายนะคะความพร้อมภูมิต้านทานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะซึ่งบัวก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่และก็เพื่อนๆหลายท่านนะคะบอกว่าหลังจากที่เราได้รับวัคซีนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนตัวไหนก็ตามนะคะให้เราพักผ่อนเยอะๆนอนหลับพักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็งดการใช้แรงออกกำลังตรงแขนที่เราฉีดยานะคะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทำจิตใจให้สบายนะคะไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านคิดบวกนั่นเองค่ะนะคะสรุปก็คือว่าการรับวัคซีนที่สวีเดนนะคะไฟเซอร์ที่บัวได้รับมาเข็มแรกนะคะก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรที่น่ากลัวอันตรายหรือร้ายแรงนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รับวัคซีนก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะหรือว่าเพื่อนคนไหนที่ได้รับวัคซีนแล้วอยากแชร์ประสบการณ์นะคะผลข้างเคียงหรือว่ามีแนวคิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะและสุดท้ายนี้บัวก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่มาติดตามรับฟังอัปเดตอาการหลังรับวัคซีนกับบัวนะคะแล้วก็เจอกับบัวใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะคะมีความสุขทุกคนค่ะบ๊ายบาย